เอาแล้วนะครับนะเราก็กลับมาใน All Star X กันต่อนะครับนะ ก็แน่นอนนะครับนะ ลงมาหาเจ้าหุ่นบ้านี่เพื่อจะสุ่มเทรดนะ ก็มี300กว่าแล้วนะครับนะ อุตส่าห์ไปนั่งฟาร์มมานะ โอเคก็ ผมสุ่มให้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็นะ ยังเก็บคิวไม่ครบเลยนะครับนะ ก็เหลือรี stat ให้ได้ SS ก่อนนะ แล้วค่อยไปAscend มันเนาะนะ มาถ้าดวงดีแค่ S บวกแล้วมันไปTriple S ได้ก็ดีนะครับนะ ว่าแต่ มันจะออกอะไรเนี่ย เอ้ยไม้ฟิกแล้ว Genius ก็ได้อยู่มั้ง อ่ะก็ ช่างมันละกันนะครับนะ ตอนนี้ที่ผมอยากได้เนี่ยเป็นคุรามะมากกว่านะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคิรัวนะ เพราะว่าด่านส่วนใหญ่ผมใช้คิรัวด้วยนะครับนะ ก็ นะมี2ตัวหลักนะครับนะ ถ้าได้คิรัวก็ดีนะ แต่ผมกลัวอย่างหนึ่งคือถ้าผมทำคิรัวแล้วได้ All Star เนี่ย เวลาเจอด่านที่มันให้ เจอ challenge ที่มันเพิ่มค่า cost ในการตั้งอ่ะ มันจะตั้งยากขึ้นนะครับนะ เพราะมันแพงขึ้นไปอีกเนาะ ก็นะ โอ้โห มี300กว่าอัน แบบ ผมไม่แน่ใจแฮะว่าจะออกหรือเปล่านะครับนะคราวที่แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะออกเนาะ มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจะว่าไปช่วงนี้ผมก็ทำเบจิต้าอยู่นะครับนะนี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะครับนะถ้าใครจะทำเบจิต้าผมก็แนะนำให้ไปทำตัวอื่นให้เสร็จก่อนนะครับนะแล้วค่อยมาอยากทำเบจิต้านะครับนะ อย่างแรกเลยคือมันเก็บ3ดาวนี่ เปลืองพื้นที่เก็บมากเลยนะครับนะถ้าไม่ได้เก็บของ EVO ไว้ก่อนแล้ว มาเก็บตัว3ดาวทีหลังนี้มันก็จะยิ่งน่ารำคาญนะครับนะแต่ข้อดีมันมีแค่ stat A ก็พอจะAscend เรื่อยๆแล้วได้นะครับนะ Ascend ไปจนถึงร่าง5ดาวมันก็ใกล้จะเป็นตัว นะ เป็นตัวที่ใช้ได้แล้วนะ แบบ A มัน Ascend ทีมันก็A อ่ะเวลาเรามาใช้ Ascend หรือ Evo ไปมันก็จะไปประมาณ S เนาะแล้วพอทำอีกรอบนึงมันจะไปประมาณ SS นะครับนะก็จะได้ นะก็จะได้ Triple S ง่ายหน่อยเนาะ มันแบบ <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่กดดันมากเลยนะครับ จะว่าไปฝนตกอยู่ด้วยนะครับนะ เอ้ยผมรีเทสแต่ละทีเนี่ยคือแบบ มันรู้สึกกลัวมากเลยนะ เพราะว่าแบบมันจะออกเทสแย่กว่าเดิมไหมนะ ถ้าแย่กว่าเดิมนี่แทบจะบ้าตายได้เลยนะ ก็ผมก็คงพอมีเทส แล้วว่าไงอ่ะ ของแลกเทสมาอยู่นะ แต่มัน ผมอยากเก็บไว้แลกออฟบ้างนะครับนะ โอ้ ขอรับนะ กลับมาอีกแล้ว 0.8 นะ ก็นะ ให้ตายเหอะ เป็นใคร คอมพาเนียนนี่มีแต่หนวดดำนะครับนะ เดี๋ยวว่าไป หลังจากคลิปแรกไปผมเล่นมันแค่แบบไม่ถึงเดือนเองนะครับนะ ถ้าเป็นเดือนแล้วผมอาจจะได้ All Star เพิ่มบ้างนะครับ ก็แค่อาจจะนะ เพราะว่า มันก็ ผมก็ดองโค้ดไว้ระดับหนึ่งอ่ะ แบบใช้ของ ใช้โค้ดสุ่มของอะไรมา แล้วมันก็ กดโค้ดแล้วมันให้ของอะไรมา ก็เอามาสุ่มติดอะไรพวกนี้ก็ มีออกบ้างเลยนะครับนะ ก็นะ แล้วเนี่ยออกยากจังเลย ก็ผมว่าเทรด All Star นี่จะ รู้สึกหัวร้อนแบบตอนเจอ high cost จริงๆเลยนะ คือแบบผมชอบตั้งคีรัวในตอนที่เจอ high cost เพราะว่ามัน ตั้งตัวฟาร์มไว้ ก่อนได้อะแบบตั้งตัวฟาร์มไว้แล้ว wave ถัดไปมันตั้งคีรัวได้เลยนะครับนะ ก็ถ้าตั้งแบบตัว S อะไรแบบนี้มันไม่พอไง ก็ผมไม่รู้นะว่าตัวฟาร์มตัวใหม่เอามาพลิก meta เมื่อไหร่นะครับนะ แต่ถ้ามีตัวฟาร์มตัวใหม่มาในเกมแบบนี้นี่ผมว่าทีมงานเขา พุ่ง up ราคายับแน่นอนนะครับ ราคา up ตัวนี้พุ่งสูงขึ้นไปอีกแน่นอนนะ ต้องมีตัวที่แบบราคาโคตาระเวอร์ยิ่งกว่ากันดั้ม เอ้ยมันเป็นหุ่นยนต์นะมันไม่ใช่กันดั้มเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากเรื่องอะไรอะนะ แต่ผมไม่ได้ดูเรื่องนั้นไงนะ แล้วก็ไอ้ผม โอ้กลับมาแล้ว Genius เอ้ยแต่ผมเหลืออีกตั้ง200กว่าใบเลยนะ ก็อาจจะได้อยู่นะครับนะ ไอ้ มา ผมนี่ มันจะได้ไหมเนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ตัวที่ตั้งได้3ตัวยังไงก็ควรรีหา All Star อยู่แล้วอ่ะเนาะ ผมไม่แน่ใจแฮะว่ามันจะ มีสักกี่ตัวที่ เรียกว่านะ เทรดอื่นไม่ต่างจาก All Star มากเท่าไหร่แบบตั้งได้3ตัวแล้วใช้เทรดอื่นมันก็ไม่ได้ต่างจาก All Star เนี่ยมากเท่าไหร่ที่ผมไม่แน่ใจฮะแต่คิดว่าผมว่าผมรู้สึกต่างในการเล่นต้นเกมนะเพราะคือบางทีมันตั้งแล้วมันไม่ต้องมาอัพตัวมันเพิ่มจนกว่าจะเจอ powerful อย่างนี้ก็นะเก่งเกินนะครับนะ อ๋อ คูรามาที่ผมอยากได้ All Star เพราะว่าผมเห็นใน ตอนลง ไอ้ด่านอีเวนต์น่ะนะมันมีด่านช่วงประมาณ 5-6 มันเป็นหลายทางเนาะก็ ถ้าใช้คูรามะ แบบ All Star ก็น่าจะถูกกว่านะครับนะเรียกว่าไงอ่ะ มันเคลียร์มอนได้ดีกว่านะครับจะว่าไปผมยังไม่ได้ทำฟรีเซอร์เลยนะก็ไม่รู้แฮะว่าฟรีเซอร์มันจะออกแบบ ผมจะได้ฟรีเซอร์ตอนไหนแล้วได้มาผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มได้เทรดอะไรนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ พยายามสุ่มจนได้ All Star นะครับเนี่ยมันเปลืองเทรดขนาดนี้เลยนะครับนะถ้าไม่ได้ดวงดีออกมามันก็นะ ไอพวก <laughs> การ โอ้โห เทรดแต่ละอันเกลือๆมันคือแบบ มันรู้สึก เรียกว่าไงมันรู้สึกเสียวตลอดว่าเราจะได้ แบบมันจะไม่ออกไหมอะไรแบบนั้นนะครับนะก็เป็น อะไรที่ นะ กดไปด้วยภาวะพะวงไปด้วยนะครับนะว่ามันจะแบบนะ มันจะออก ไหมเนี่ยนะ คือแบบแค่100กว่าเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่นะ คือแบบ เอ้ยมัน คือแบบผมใช้เทคแบบดีเกือบที่สุดของมันแล้วไหมเนี่ยจีเนียสเนี่ยนะ แต่มันก็ดันนะ แบบจะรีเป็น All Star มันก็แบบมีแค่ All Star แล้วถ้าเกิด มันรีได้แต่แบบเนี้ยโอ้ถึงแม้ มันไม่ใช่ All Star ผมก็จะรีอยู่ดีมันก็แบบยังรู้สึกเสียวอยู่เรื่อยๆเนี่ย โอ้โหให้ตายเหอะนะ เป็นระบบที่ โคตร โคตรลุ้นนะก็ผมว่ามันก็เป็นการเล่นกับคนเล่นที่ดีนะไอ้ระบบนี้คือ ถ้าเกิดว่าเป็นสายวานนี่ก็อาจจะเติมจนได้เทรดที่เดิมหรือว่าเทรดที่ดีกว่าไปเลยเพื่อมันจะได้ไม่ต้องใช้เทรดที่กากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นเนาะ รีแต่ละทีเติมจนได้อาจจะเป็นแบบนั้นก็มีแหละเนาะมันเป็นการเล่นกับความรู้สึกคนที่ แบบ นะไม่อยากจะใช้กลับไปใช้เทรดเดิมหรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามัน อีกนิดนึงจะได้แล้วทั้งที่มันไม่มีการตีนะก็นะ โอ้โห เนื้อต่ำกว่า100แล้วแฮะ นี่นะครับนะ 0.2% แต่ผมว่าโอกาสมันยัง เยอะกว่าหน้าตู้บางเกมอีกมั้ง 0.2 เนี่ยนะ บางเกมนี่ทำซะ 0.1 ไปเลยนะครับนะ แต่ผมรู้สึกว่าแอนิเมะมันมี map Anime Run Kingdom เนาะที่ เทคที่แรงที่สุดของ map นั้นมัน 0.1% ได้นะครับนะ หรืออาจจะ 0.01% ไปเลยก็ได้นะครับนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้เข้านานนะ แถมคนเล่นก็เหลือกระจิตหนึ่งนะ แต่ว่าไปผมก็เคยอัดไว้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับนะ อย่างแย่เลยนะ ก็ ขี้เกียจตัดนั่นแหละนะครับนะขี้เกียจตัด เรารู้สึกว่าผมอัดไว้มันไม่ดีอาจจะต้องไปอัดใหม่น่าจะดีกว่าอะไรประมาณนั้น แล้วผมก็ขี้เกียจเล่นก็เลยกลายเป็นไม่ทำเลยนะครับนะ อย่างแย่เลยนะครับนะ โปรดิจิ ให้ตายเหอะจะให้เอาคิรัวเวล80ไปฟาร์มเวลหรือไงเนี่ยฮะ ก็ ผมยังไม่ได้ จะว่าไปเบจิต้าเนี่ยผมได้ตัว3ดาวที่ติดเทสบัตลัสมาผมก็เลย นะเก็บตัวนั้นไว้ทำ5ดาวเลยนะ ก็ผมคิดว่าเบจิต้าผมคงไม่ได้มานั่งรีเทสอะไรจริงจังขนาดนี้นะครับนะ เอ้ยนี่คือเทสจะหมดแล้วนะ แบบรีจนเทสจะหมดจริงๆนะครับนะ อย่างแย่เลยนะ มันจะออกไหมเนี่ย เหลืออีก10ใบนะครับนะ ผมไม่รู้แฮะว่า ผมจะมีแลกอะไรเพิ่มหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเนี่ย Sharpshooter โอ้โห แต่ละอัน โอ้ อันสุดท้ายแล้ว เมนหมดแล้วเนี่ย ก็เราสามารถหาเทรดได้จากหลายที่เนาะ เดี๋ยวผมไปตรง challenge ดีกว่านะ ก็ตรง challenge เนาะ มันก็น่าจะมี ปิด leaderboard ไปซิเล่นในมือถือแล้วมันน่ารำคาญนะ จอก็เล็กนิดเดียวเปิด leaderboard ให้อีกนะ โอ้โห แล้วคือ lag นะ ยิ่งอัดคลิปไปด้วยยิ่ง lag เข้าไปใหญ่นะครับนะ ก็มันมีตัวอีเวนต์นี่เนาะที่ จะให้ แต่ผม มาที่ตรงนี้ดีกว่า RS รับของจากการเก็บประจนภัยนี่ไง มีโอกาส 70% ได้มาสักใบ สักใบก็ยังดีอะโทรไม่ drop เลย ลูกเต๋า เทรด3ใบก็ยังดีแหละเนาะ ใช่ไหม โอ้ แต่มันน้อยสุดเลยไม่ใช่เหรอ3ใบเนี่ย เฮ้ย มัน drop น้อยสุด เฮ้ย อ่ะอันนี้ก็ไปเก็บ orb มานะครับนะ orb นี้ก็มันแลกได้ ทุกธาตุอ่ะก็เอาตัว รู้สึกว่าจะเป็นระดับความ หายากลองลงมาก็เป็นเลเวลเนาะที่มันนับนะครับนะยิ่งหายากมากก็ยิ่ง ไว นะ ใช้ตัวที่ยิ่งหายากยิ่งดีนะครับพวกตัวลับ ลองลงมาก็เป็น5ดาว เลือกตามเวลเยอะๆเข้าไว้นะครับนะ ก็เอานี่ไปนะได้เวลด้วยนะแล้วพวกนี้ไม่ต้องจริงจังอะไรมากเอาไปอัพเวลสักหน่อยนะ อันนี้ครบยังหว่าอ่ะอันนี้ โอเค5 ชั่วโมงนะครับนะไปเลย แล้วก็นี่ ก็อันแรก ที่ไหนเนี่ย มันมีตัวแบบไม่เวลตันสักกี่ตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลื่อนไวอีก เลื่อนไวภาพไม่โหลด อ่ะไอตัวหุ่นยนต์ยังไม่ได้ปั๊มเวลอะไรเท่าไหร่เลยนะครับนะ อ่ะไป ยังว่าไปผมเพิ่งสุ่มเอเลนมาเดี๋ยวก็ค่อยไปปั้นต่อแล้วกันนะครับนะหลังจากทำคลิปนี้ไปไอ้แต่มันได้มา3ใบเองนี่ผมไปคุยกับไอ้ตัวไข่โอชินดีกว่านะครับนะ มันไอ้ตัวนี้เน้นแลกลูกเต๋า กับพวกลูกเต๋าลูกบาทอะไรก็มาแลกกับไอ้ตัวนี้เป็นหลักก่อนเนาะ ก็ ผมน่าจะมาลงอันนี้เยอะพอนะโอ้โหได้ เยอะเยอะตรงไหนเนี่ยได้แค่ไม่กี่ใบ เฮ้ยผมน่าจะไปแลกลูกเต๋าเยอะเกินนะครับนะนี่ไงแลกได้ไม่กี่ใบเองนะอ่ะแลกของอันนี้มาด้วยเลยนะได้กี่ใบ19อ่ะก็ได้ประมาณนี้ ไอตัวอีเวนต์ก็เหมือนจะมีอยู่ป่ะ ผมว่ามันน่าจะใช้5โทเค็นเหมือนกันนะครับนะ ก็มาเฟียช็อป อ๋อแลกได้เท่านี้100ใบเลยเหรอก็โอเคมาแลกเลยนะครับนะทีนี้เราก็กลับมา trade เราก็ เอ้มันคืออะไรวะนั่นแหละ trade เนาะเรามีตัว trade กลับมาแล้วไอ้หุ่นบ้า มาส่ง All Star มาให้ฉัน ไอ้หุ่นมหาปลัยเอ้ย ยังสมเทรดมาได้ห่วยมากเลยเนี่ยความผิดเองนะเนี่ย อะไรไม่รู้โทษหุ่นละกันนะครับนะ โคตรเย่ ก็ มา100กว่าใบ ไม่ถึง150ด้วยซ้ำ โอ้ เทดจีเนียส เรามีตัวเลือกว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะก็ อันนี้ได้ True Damage 50% เลยนะก็คือมันดีมากอะนะแต่ผมก็ มีลังเลอยู่แฮะ โอ้ให้ตายเหอะผมถ้าผมปั้นอีกตัวหนึ่งก็ว่าไปอย่างแบบปั้นไว้2ตัว ผมไปเลี้ยตัวอื่นดีไหมเนี่ยขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ ว่าเราเหลืออะไรไว้บ้าง จะว่าไปเอเลนเขาแนะนำใช้เทรดอะไรกันวะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาซะด้วย นะ ไอตัวนี้รีเทรดไม่ได้เนี่ย นี่นะครับนะ กดมาแล้วมันไม่ให้บอกว่ามันจะ พวกเขาจะไม่ พวกเขาจะรู้สึกไม่ดีแน่ๆถ้าเกิดว่า นายเอา มันจากเขาก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเอาอะไรจากใครนะครับนะมันก็แค่สุ่มเทรดปะนี่ นะกลัวอะไรกัน แบบกลัวใส่ All Star ให้ตัวนี้แล้วมันโกงเกินอะไรงี้เหรอนะก็เป็นไปได้อยู่นะเพราะมันตั้งได้แค่ตัวเดียวนะครับนะถ้าตั้งได้หลายตัวก็เล่นหลายคน แบบเล่นหลายคนแล้วก็เอาไปให้เพื่อนขี่อะไรงี้นะเอามาคนเดียวแล้วเพื่อนขี่ได้หมดยกตีตบนะแต่ ถ้ามันได้หลายคนแบบตั้งได้หลายตัวจริงๆมันใช้เงินคนเดียวอัพอยู่ดีนะเกมไม่รองรับให้ เพื่อนอัพตัวให้อะไรประมาณนั้นอยู่แล้วอะเนาะ ก็ ผมรีเทรดพี่ซองเล่นดีไหมเนี่ย <laughs> มันก็แบบนะผมกลัวจริงๆว่าเทรดมันจะกระจอกกว่าเดิมอะ แบบ คราวนี้เหลือประมาณ100ใบเนี่ย รวมทั้ง300ใบมันยังไม่ออกเลยนะครับนะ แต่มันก็มีความรู้สึกที่ว่าอาจจะได้อยู่เนาะ ก็ช่างเป็นอะไรที่แบบนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ยังส่งไม่ได้อีกนะครับนะมาดูกันนะครับว่าผมจะทำกี่ part กว่าจะสุ่มให้คิรัวได้นะครับนะก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม